สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ผู้อยู่ทางไกลทางไกล ผู้เป็นสายกินบ่เป็นสายกินครับเบิ่งได้ครับ มื้อนี้ มา เป็นชาวญี่ปุ่นแหน่จักมื้อครับ มี ปูอัดแล้วก็ ซอส แล้วก็วาซาบิเอาลองมึงดูผมบ่เคยกินจักเทื่อมีอันผักแก้มนำกะผักขึ้นฉ่าย แล้วก็ แครอท ขูดครับผมมาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องลองมึงคนนั้นมันเป็นจังได วาซาบินี่เห็นแต่เพิ่นว่า มันคือขึ้นดังแต่ผมก็บ่เคยกินจักเทื่อเอาบีบลองมึงดู เอา ซอส บานนี้เป็นท่าได้เนาะบานนี้พี่น้องเลย เบิ่งดูครับผม เอ้ย มันสิว่าขึ้นดังว่าบาดนี้ ดูพี่น้อง บ่เคยกินจักเทื่อครับนี่เทื่อแรกกัน มีความ รู้สึกคือจัง เฮากินผักกาดหิน10เทื่อนะครับเป็นผักกาดหิน10เทื่อ เฮ้ย อ๋อขึ้นดังขึ้นดัง ขึ้นดังพี่น้องวาซาบิยี่ห้อนี้ขึ้นดัง โอ้ พี่น้องแซ่บๆน้องกันครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ